สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาลงลาวพัฒนานะครับชุดสรุปนะครับในงวดวันพุธที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ลาวพัฒนานะครับงวดวันพุธนะครับ ลงไปแล้วสองคลิปนะครับสอง สองสูตรสองชุดนะครับสูตรสองชุดชุดที่หนึ่งนะครับชุดที่หนึ่งก็ เป็นสูตรนี้นะครับแบบสามตัวนะครับได้สาม สี่ ห้ากับสี่ตัวนะครับสอง สาม สี่ ห้า นะครับ สูตรการคำนวณนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับได้ สามตัวกับสี่ตัวจับคู่ชุดได้สิบสองนะครับได้สิบสองคู่ชุดนะครับก็มีสอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สาม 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 สี่ สาม ห้า สี่ สาม สี่ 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 ห้า ห้า สาม ห้า สี่ ห้า ห้านะครับ อันนี้ก็ยังไม่มีทิศทางว่า บนหรือล่างนะครับ ก็ต้องกลับด้วยนะครับตัวไหนเป็นกลับก็ต้องกลับด้วยแต่ว่าส่วนมากมันก็กลับไปตัวแล้วอย่างสามห้าก็ห้าสามนะครับ สามสี่ก็สี่สาม สี่ห้าก็ห้าสี่ สี่สี่ ห้าห้า สามสาม นะครับก็มีตัวยังไม่กลับก็มีแถวบนนะครับสอง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้านะครับที่เหลือก็ กลับเรียบร้อยในตัวเองนะครับในชุดนี้นะครับก็อาจจะเพิ่มไม่เยอะนะครับในสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่สองชุดที่สองนะครับก็ลงไปแบบสองตัวนะครับแบบสองตัว นะครับก็ได้ สี่ ห้า กับสาม สี่นะครับจับคู่ชุดได้สี่ชุดนะครับ สี่ สาม สี่ สี่ ห้า สาม ห้า สี่นะครับก็ต้องไปกลับนะครับสาม สี่ด้วยนะครับสาม ห้าด้วย สี่ ห้าด้วยนะครับก็ให้ไปกลับด้วยนะครับแต่ผมก็เน้นบนนะครับแต่ผมก็เน้นบนในชุดพวกนี้นะครับ ทีนี้ วันนี้ก็จะมาสรุปให้ท่านผู้ชมนะครับมาสรุปให้ท่านผู้ชม นะครับก่อนไปดูชุดสรุปนะครับก็ ฝากคำเตือนนะครับเนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขจากสถิติการออกรางวัลจากครั้งที่ผ่านมาเพื่อหาความน่าจะเป็น โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เตือนกันไปแล้วนะครับ ชุดสรุปนะครับชุดสรุป ถ้าเราเอาไปตัดกันมันก็จะเหลือสี่ชุดนี้นะครับเหลือตัดกันก็เหลือสี่ชุดนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นเลข อ่าสอง คล้ายๆกันนะครับก็สรุปว่าเลขมันจะมีสอง สาม สี่ ห้านะครับสอง สาม สี่ ห้าจับ จับใส่กันมานะครับทั้งหมดก็จะได้ตามที่เห็นนะครับทีนี้ ชุดสรุปนะครับก็จะเอาสูตรอีกหนึ่งสูตรหนึ่งมาให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับเป็นสูตรเดิมนะครับเป็นสูตรเดิมก่อนดูสูตรก่อนนะครับ สูตรเดิมนะครับ ที่ งวดก่อนนะครับงวดที่ผ่านมามันคำนวณได้เก้ากับศูนย์นะครับก็มาศูนย์ หกนะครับงวดนี้นะครับ หมื่นบวกพัน สามบวกเจ็ดนะครับก็เป็นศูนย์บวกหน่วยนะครับก็หกเอาหกกับเจ็ดนะครับเอาหกกับเจ็ด ตัวเลขคู่นี้มันไม่ชนกับตัวเลขที่คำนวณได้เลยนะครับ ถ้าคู่นี้นะครับก็จะเอาผมเลยจะจับสามสูตรนี้มามัดใส่กันนะครับมา เอาสาม สี่ ห้า สี่ ห้ากับสาม สี่นะครับมาจับกับหก เจ็ดด้วยนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า เกิดเลขสี่ตัวนี้มันมาเป็นเลขเด่น มันก็จะ มาจับกับนี้ได้นะครับเกิดว่ามาเลขเด่นถ้าเป็นหก สี่ หก เจ็ดอย่างนี้นะครับเอาหก สี่ อ่า หก สี่ หก เจ็ด สี่อย่างนี้นะครับก็จะเป็นเลขเด่นได้นะครับถ้ามันไม่มาห้า สามนะครับถ้ามาห้า สามก็ ตัวสองตัวนี้อาจจะกลายไปเป็นหลักร้อยให้ก็ได้นะครับอันนี้คือแนวทางที่จะวางไว้นะครับ จะไม่เน้นไปที่ สามตัวนะครับมุ่งเอาสองตัวก่อนนะครับเอาสองตัวให้มันรอดก่อนก็พอนะครับในงวดนี้ จะไม่ลงสามตัวแต่หลักร้อยก็จะวางให้ให้อยู่นะครับแต่จะไม่จับให้นะครับ อ่า ก็จะมี สาม สี่นะครับสูตรได้สาม สี่ สูตรได้สาม สี่ สูตรได้สี่ ห้า แล้วก็หก เจ็ดนะครับหก เจ็ดนะครับ ทีนี้ก็จะจับ จับทั้งหมดเลยนะครับเอาสามก่อนนะครับ สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด อ่า สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สาม สี่มีแล้วนะครับไม่ต้องจับอีกนะครับสี่ ห้ามีหรือยังสี่ ห้าก็มีแล้วหก เจ็ดมีหรือยังอ่าหก เจ็ดอีกกันไว้ตัวหนึ่งนะครับ หก เจ็ด มีคู่ไหนยังไม่มีในหกตัวนี้นะครับคู่นี้ยังไม่จับกัน สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด หก เจ็ด สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สี่ สี่ สามหมดแล้วนะครับก็ คงจะมีเท่านี้นะครับในงวดนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูการจับตัวของ ชุดนี้นะครับไปดูการจับตัวของชุดนี้ไปดูสถิติกันหน่อยนิดนึงนะครับว่า มันจับตัวกันแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับมันจับแล้ว อย่างงวดนี้นะครับมันก็มาชนที่เก้าอยู่ชนตัวเก้านะครับก็ได้หนึ่ง เก้าอันนี้ชนที่สามนะครับ ถ้าจับใส่กันก็คือได้สาม สามนะครับอันนี้สาม สาม เก้ามันออกอะไร ออกหนึ่ง สามกับเก้า เก้านะครับก็ไปคนละทางอยู่ในสูตรนี้นะครับ งวดต่อมาอันนี้ได้เก้าชนกันที่เก้าก็ได้เก้า สามนะครับ ชนกันที่สองนี้ตัวที่สามนะครับตัวที่สาม หรือไม่เอาก็แค่นี้ก็ได้สอง สามนะครับมันเข้าแล้วนะครับ อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับถ้าเอาสามสูตรนี้มันได้บนล่างเลยนะครับเจ็ด สองนะครับศูนย์ หกนะครับมันควรตัวเลขมาคนละทางสอง สาม หก เจ็ด เก้า ศูนย์นะครับงวดนี้มันมาชนตัวเลขอยู่ที่สี่นะครับ มันมาชนที่สี่ให้ชนนะครับชนสี่อยู่ฝั่งนี้นะครับไม่ชนฝั่งนี้นะครับชนที่ฝั่งนี้ชนที่สี่นะครับถ้านั้นก็คือเอาหกกับเจ็ดไปจับกับสี่นะครับหก สี่ เจ็ด สี่นะครับเป็นตัวเด่นก็แล้วกันนะครับหก สี่ เจ็ด สี่เป็นตัวเด่นนะครับ หก สี่ เจ็ด สี่เป็นตัวเด่นอ้าวตัวเด่นวงให้นะครับ หก สี่ เจ็ด สี่ หก สี่ สี่ หก สี่ เจ็ดอ่าเป็นตัวเด่นนะครับเป็นตัวเด่น คือเด่นสี่นะครับ เด่นที่สี่ตัวนี้ มันชนกันนะครับมันชน สองสูตรนี้ชนที่สี่มาจับกับสูตรที่สามนะครับก็ จะวิเคราะห์ให้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ตัวเลขของวันพุธที่จะถึงนี้นะครับตัวอื่นก็เป็นตัวกันกันไว้นะครับแต่ว่าเด่นสี่นี่แหละนะครับจะมาสี่อะไรเท่านั้นแหละนะครับ แต่ว่าความเป็นไปได้นะครับลาวพัฒนามันก็จะเชื่อมโยงกับตัวเก่าตัวเก่าที่ผ่านมาเมื่อกี้มีหกกับเจ็ดนะครับมีหกกับเจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ หกนะครับก็ อาจจะเป็นสี่ หกนี้ก็ได้นะครับหลักหน่วยอยู่ที่เดิมคือหกนะครับ มีโอกาสเป็นไปได้นะครับมีโอกาสเป็นไปได้ถ้าไปล่างก็อาจจะเป็น เจ็ด สี่อย่างนี้นะครับก็เจ็ดอยู่ที่เดิมหรือเจ็ด สาม นะครับหรือสาม หกอย่างนี้นะครับอันบนนะครับก็ ก็ประมาณนี้แหละนะครับคงไม่หนีไปไหนนะครับวันนี้น่าจะมาแล้วล่ะนะครับน่าจะมาแล้วนะครับ ก็หลุดไปหลายงวดแล้วจับไม่เข้าหลายงวดแล้วนะครับงวดนี้ก็ คิดว่าสูตรมันคงจะได้อยู่นะครับส่วนหลักร้อยนะครับผมไม่จับให้นะครับก็จะลงให้อยู่ให้ดูอยู่นะครับหลักร้อยได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ หลักร้อยนะครับหลักร้อย เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับจับเองนะครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ถ้าจะให้ผมจับ เอา ถ้าจะให้ผมจับหลักร้อยนะครับ ถ้าจะให้จับหลักร้อย ผมจะจับอะไรเอ่ย ผมจะจับมันมีหก เจ็ดแล้วนะครับ หก เจ็ดแล้ว ก็จะเน้นนะครับนี่แหละนะครับ ถ้าเอาพวกนี้ก็มีหก เจ็ดแล้วก็จะเหลือศูนย์กับหนึ่งนะครับก็จะเป็น เอาศูนย์มาใส่ก็แล้วกันนะครับศูนย์ สี่ หก หนึ่ง สี่ หก ศูนย์ สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด นะครับ ถ้ามาหกกับสี่นะถ้ามาคู่นี้นะครับถ้ามาคู่นี้ แต่ถ้ามาด้านบนนะครับก็คือ สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม สี่ สาม ห้า สี่ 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 ห้า ถ้ามาถ้ามาแถวนี้นะครับถ้ามาคู่นี้เอาหกกับเจ็ดใส่นะครับเอาหกกับเจ็ดใส่ นะครับ ถ้ามาสาม ห้าเอาถ้าสาม ห้า ก็จะเป็นหก สาม ห้า เจ็ด สาม ห้า ห้า สาม สาม ห้านะครับก็เอาหกกับเจ็ดใส่นะครับ อ่า หรือจะมาหก สี่ ห้า หก สี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า หก สี่ สี่ เจ็ด สี่ สี่นะครับ ก็เบี่ยงกันในนี้ในสามสูตรนะครับครับก็คงจะ ฝากไว้เท่านี้นะครับในลาวพัฒนานะครับวันพุธที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็เลขก็มีประมาณนี้นะครับตัวเลขมีประมาณนี้นะครับแต่เน้นสี่นะครับเน้นเลขสี่นะครับเน้นเลขสี่ นะครับหกกับเจ็ดก็ เป็นตัวเดิมที่ติดไหลลงมาน่าจะไหลต่ออีกอยู่นะครับเจ็ดนี้มาสองงวดแล้วนะครับงวดนี้อาจจะเป็นเจ็ดต่อ นะครับก็ หกกับเจ็ดแต่เน้นเจ็ดมากกว่ากันนะครับเน้นเจ็ดมากกว่านะครับมันจะไหลต่ออยู่นะครับเอา เดี๋ยวไฮไลท์สักนิดนึงนะครับจะเน้นเจ็ดมากกว่า หกกับเจ็ดเน้นเจ็ดนะครับหกกับเจ็ดเน้นเจ็ด นอกจากนี้สี่ชนแล้วนะครับหกเน้นเจ็ด นะครับสี่มันเน้นอยู่แล้วมันตัวชนนะครับ เน้นคู่นี้ นะครับเน้นคู่นี้ ก็คงจะสามตัวก็ตัวเดียวกันนะครับเน้นเจ็ดกับสี่นะครับเน้นเจ็ดกับสี่ ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้มีสี่เจ็ดนี่มีสี่เจ็ดนะครับ มีอะไรอีก เจ็ด สี่ สี่อ่า ครับก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอให้ผู้ชมโชคดีถูกหวยสองตัวสามตัวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ๆมีเงินใช้ไม่ขาดมือคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ